สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่างบ้านๆนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ ซ่อม ตู้เชื่อม inverter นะครับ อาการมาคือ ไฟ OSC ติดตลอดนะครับ วันนี้เราจะมาทำการตรวจเช็คนะครับ ลองเปิดให้ดูก่อน นี่นะครับ ไฟ OSC ติดตลอด อันนี้บ่งบอก บางเครื่องก็จะขึ้น ช็อตนะครับช็อตส่วนมากที่ไฟ OSC ขึ้นเวลาเปิดเครื่องปกติแล้วไฟตัวนี้จะขึ้นเวลาเครื่องร้อนจัด แล้วก็จะขึ้น protect ไว้ 2 ก็คือเมื่อมีการดึงโหลดเยอะเกินไปหรือว่าเกิดจากการช็อตนะครับเขาก็จะ protect เหมือนกัน OSC ก็คือเช็คว่าเครื่องไม่ปกติร้อนเกินมีการโหลดช็อตอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คนะครับดูว่ามันจะช็อตส่วนบนหรือช็อตส่วนล่างนะครับ โดยการ เขาจะมีนะครับเนี่ย เป็นสายไฟที่ลงไปต่อกับชุดบอร์ดล่างนะครับเป็นไฟหลอด เป็นสายไฟของหม้อแปลงนะครับหม้อแปลง switching ครับ แล้วก็ทำการดึงออก ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คแผงบนว่าแผงบนทำงานไหมนะครับ ก็คือเราจะมี หลอดไฟนะครับ หลอดไฟประมาณ60วัตต์นะครับ60วัตต์ได้100วัตต์ได้นะครับแล้วก็เป็น อีกด้านนึงจะเป็นปากคีบนะครับ ปากคีบ เราก็จะทำการคีบ ไปที่ ชุดของสายไฟที่ลงไปจากหม้อแปลงนะครับ ว่าบอร์ดบนเนี่ยมันทำงานไหม ถ้าหลอดบนทำงาน ไฟ หลอดนี้จะติด แต่ถ้าหลอดบนแต่ถ้าแผงบนไม่ทำงาน หลอดเนี้ยมันก็จะดับ ก็คือไม่ติดพูดง่ายๆ ถ้าติดบอร์ดบนทำงานถ้าไม่ติดบอร์ดบนไม่ทำงาน ถ้าไฟไม่ติด ก็เราก็ไม่ต้องรื้อข้างล่าง เช็คชุดบน แต่ถ้า ชุดบนติดก็คือหลอดไฟติดเวลาเปิดเครื่องหลอดไฟติด เราต้องมารื้อชุดล่างนะครับเขาเป็นบอร์ด2ชุดนะครับ เห็นไหมครับ ก็อาจจะเป็นพวกนี้ช็อตนะครับถ้าเกิดไฟติดเราลองเปิดดูครับ เปิดแล้วนะครับ ไม่ติดนะครับ ไฟไม่ติด ก็แสดงว่า เป็นชุดบน แผงบนเนี่ย ไม่ทำงาน ก็คืออาจจะมีเฟสช็อต protect ช็อตอะไรสักอย่าง เรามารื้อดูกันนะครับ ซ่อมตู้เชื่อม inverter ครับ ก็ระวังไฟกันด้วยนะครับ เพราะ ตู้เชื่อมรุ่นนี้ไฟจะสูง ค่อยๆซ่อมกันนะครับ เมื่อกี้ไฟไม่ติดนะครับเดี๋ยวผมจะ รื้อชุดบนก่อน รื้อชุดบนแล้วก็ เช็คดูเดี๋ยวผมจะการรื้อชุดบนว่าชุดบนทำงานไหมเนี่ยก็คือแล้วผมจะรื้อชุดบนออกแล้วก็ จะลอยเฟสนะครับ มันจะมี แปลกๆอยู่ตัวนึงนะครับ บอร์ดชุดนี้เป็นบอร์ดเฟสนะครับ ดูได้จาก หม้อแปลง 16:8 นะครับ แล้วก็จะมี ถ้าเป็นของตัว IGBT จะอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เขาจะมีซีเนอร์ 3.5 โวลต์นะครับ แต่นี่มันเป็นตู้ เชื่อมMOSFET มันมีแปลกๆตัวนึงนะครับเขาลอยซ่อมมานะครับ ซ่อมมาเดี๋ยวผมจะรื้อดูว่ามัน เป็น MOSFET เหมือนกันไหมครับ ส่วนมากถ้าเกิดเป็น MOSFET เหมือนกันแต่คนละเบอร์ก็ยังโอเคยังพอได้นะครับ แต่ถ้าเป็น อย่าง IGBT อะไรเงี้ยมันก็จะเข้ากันไม่ได้นะครับทำงานร่วมกันไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ เบอร์นี้เป็น MOSFET นะครับ20 N50 นะครับ เป็น20 แอมป์ 20 แอมป์ 500 โวลต์นะครับ แต่ตัวนี้เป็น FGH นะครับ 60 N60 นะครับ ตัวนี้เป็น IGBT นะครับ ซึ่ง มันผสมกันอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกออกมาให้หมด แล้วก็เช็คหมดเลยนะครับ แล้วก็เช็คพัน ทุกอย่างนะครับ โอเค แล้ว เราถอดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า มีเฟสช็อตไหมครับถ้ามีเฟสช็อต สมมุติว่า มีเฟสช็อตส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับให้เราไล่จากขา gate ของเฟสนะครับ ให้มาถึงตรงนี้เลยนะครับว่า ชุด OSC เนี่ยมันเสียไหมครับ เพื่อ เป็นการเช็คดูว่า บางที อาจจะมีการ เสียของ พวกซีเนอร์ไดโอดอะไรเงี้ย หรือเป็น 1NC148 อะไรเงี้ย แล้วก็ทำการเปลี่ยนไปเลยนะครับเพื่อทีเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาถอด เช็คดูนะครับว่าส่วนไหนเสีย ไปทีละส่วนนะครับมันจะมี4ส่วน1ส่วน2ส่วน3ส่วน4ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้จะเสียนะครับ ชุดที่ แปลกๆนะครับ นี่นะครับ เราใส่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเทสเลย ข้างนี้ผมใส่ครบนะครับแต่ผมจะลองดูก่อน อีกข้างนี้ใส่แค่2ตัวก่อนนะครับฝั่งละตัว แถบละตัว แล้วผมจะลองดูก่อนว่า เครื่องมันจะยังใช้งานได้ไหมมันจะติด OSC ไหม อยากใช้สโคปด้วยนะครับ จะดูพันมัน แล้วก็ผมจะใช้หลอดไฟ นะครับ ขีบ เอาไว้เหมือนเดิมดูว่า มันจะทำงานไหมนะครับ โอเคนะครับผมเสียบปลั๊กเลยครับ นี่ครับ ทำงานนะครับไฟติด นะครับ พันหมานะครับ เห็นไหม จะมองไม่เห็น นี่นะครับพันหมา ความถี่อยู่ที่99นะครับ นี่นะครับ ไฟติด โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบเลยนะครับแล้วก็ลองเทสเชื่อมดูเลย สักครู่นะครับเดี๋ยว เรากลับมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมประกอบเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมาลองเทสให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ประกอบเสร็จแล้วเหลือปิดฝาหลังนะครับแล้วก็เทสนี่ครับ ผมเทสให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ติดตรงไหนก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับใต้คลิปนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านใดเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ